ดูดิหน้าก็ไม่หวย ดูดิตาตาเนี้ยเนี้ยไม่มี
หับเอา ไปล้างขี้กันไป
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
ค่ะบอกพ่อจ๋าดิ บอกพ่อจ๋าก่อนค่ะ ทำไมพ่อจ๋าพูดอย่างนั้น
แต่งงานในบ้านไม่ได้มา
ฮะถามเขาดิถามพ่อจ๋าดิ
ว่าจ๋าไปไม่เอาจะจบมาของข้าอย่างว่าจ๋าดูดิหน้าก็ไม่หวย ดูดิตาตาเนี้ยเนี้ยไม่มี
หับเอา ไปล้างขี้กันไป
อันนี้อันนี้ไม่มีอ่ะ
เออหักมาแล้วไง
มองไม่เห็นเหรอ
อ่า
ที่มันอยู่ล่างอ่ะ อ่ะวางให้ดีๆเถอะ
ดูดีแล้วอุ้ยรำคาญเลยเนี่ย
วางให้ดีๆไปเนี่ยเนี่ยเอามาไปเถอะ กูเตรียมมาวันบ้าไหมเนี่ย
ไปล้างอื้อก่อนไป มันเหม็น
ดู
เออ
ปอก็ไม่เห็น
เออ
ห่าว
ว่าอะไรพ่อจ๋าได้เนี่ย
มันห่าวไง
ห่าวอะไร
มันเห่า มันเห่าอะไร
ทานไง
เห็นไหมเขาด่าไม่ชอบหมดไม่จ๋า
อืม
ไม่ใช่ไม่ชอบหมอพระจ๋าหรอกก็เราเราไปเราไปกวนเขาไง
เขาหมุนแบบนี้เขาเขาว่าไม่ชอบพ่อจ๋าไปนอนแล้ว
อืมเขาโกรธพ่อจ๋าแล้วไม่ชอบพ่อจ๋าแล้ว
แล้วดูเนี่ยดูเราดู ดูเนี่ย ดูว่าฮะนอนไหม ฮานอนไหม ฮานอนไหมฮานอนไหม ฮานอนฮานอนฮานอน ฮานอนฮานอน อืม
อ่า
เนี่ยฮาก็นอนเนี่ย
เห็นไหม ฮาฮาไม่ชอบ ฮาจะแบบ แบบนี้เลยฮาไม่ชอบชาแบบนี้
เออ
ฮาให้ให้มันไปนู่นแล้ว
อืม
แหม
หาก็ไม่
มีหนังกระติกวะเนี่ย
อืม
แบกขึ้นไปเอาไอ้แคป เฮ้ย
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.